เพื่อนๆก็จะช่วยแบบว่าล้างผักซอยผักอะไรพวกนี้ปอกหอมอะไรพวกนี้ครับแกะหอมแบบว่าล้างปลาอะไรพวกนี้ครับแต่ผมก็เป็นคนซอยคนทำอะไรแล้วก็ผัดอะไรก็เป็นผมให้เพื่อนช่วยตำน้ำพริกบ้างช่วยผัดบ้างถ้าอะไรมันเยอะๆช่วยกันทั้งหมดเลยครับ แกงเขียงไห้คือเราทำอาหารบ่อยครับจนเขียงร้องไห้อย่างเงี้ยครับทำแบบว่าทำกับเกี่ยวกับเขียงอะไรพวกนี้บ่อยๆจนเขียงร้องไห้ครับตอนแรกที่รวมตัวผมเริ่มจากผมก็ทำกินอยู่หอเนี่ยแหละครับก็ทำกินกันบ่อยๆเข้ากับผมก็นึกสนุกเป็นคนบอกให้เพื่อนอีกคนเป็นชื่อจ๊อบครับบอกว่าลองถ่ายอะไรเล่นกันดูไหมครับเออลองถ่ายคลิปเล่นลง TikTok เห็นเขาลงกันครับลงเล่นๆครับไม่ได้คิดอะไรพอมีคนดูเข้ามาสัก สามพัน ตกใจครับ สามพัน เดี๋ยวขึ้นไป สามหมื่น นะครับ สี่หมื่น ก็พูดว่าโอ้โหคนดูโคตรเยอะเลยครับก็แซวกันเล่นพอไป สามแสน คนกว่าคนนะครับคลิปแรกก็เลยมีแบบว่ากำลังใจในการทำก็เลยทำเล่นอีกคลิปนึงก็คนดู หกเจ็ดแสน นะครับตอนนั้นตอนนั้นก็เริ่มทำมาเลยครับ แต่ที่ผมทำอาหารเป็นเพราะเมื่อก่อนผมเป็นเด็กอ้วนนะครับ <laughs> ก็เลยทำอาหารกินเองก็เลยเป็นก็ชวนเพื่อนทำอะไรก็บ่อยครับทำอะไรกันมันประหยัดครับผมเพราะว่า <laughs> ไม่ค่อยมีเงินนะครับก็รวมตัวกันกับเพื่อนก็หารกันคนห้าสิบบาทหกสิบบาทก็ซื้อเนื้อซื้ออะไรมาทำกินที่หอครับประหยัดกว่าครับเพื่อนๆก็จะช่วยแบบว่าล้างผักซอยผักอะไรพวกนี้ปอกหอมอะไรพวกนี้ครับแกะหอมแบบว่าล้างปลาอะไรพวกนี้ครับแต่ผมก็เป็นคนซอยคนทำอะไรแล้วก็ผัดอะไรก็เป็นผมให้เพื่อนช่วยตำน้ำพริกบ้างช่วยผัดบ้างถ้าอะไรมันเยอะๆช่วยกันทั้งหมดเลยครับส่วนมากผมเป็นอาหารเหนือครับที่ทำคลิปแรกๆครับเพราะว่าผมก็ทำอาหารเหนือกินกันอยู่แล้วครับก็จะมีพวกอาหารกลางแซมๆมาบ้างครับถ้าเป็นอาหารเหนือผมชอบช่วยแม่ทำอาหารครับก็ถามว่าใส่อะไรบ้างอะไรพวกนี้แต่ถ้าเป็นอาหารภาคกลางเลยเราก็ชอบดูสื่อพวกทำอาหารอะไรเกี่ยวกับอาหารนะครับก็ทำพอเป็นบ้างครับครูพักรักจำทำตามความรู้สึกครับ เรื่องเงินตอนแรกคลิปแรกๆครับตอนที่ยังไม่มีโฆษณาไม่มีรีวิวผมก็หารหารเท่ากันทุกคนเลยครับแต่ว่าช่วงหลังๆประมาณ สี่ห้า คลิปได้มั้งครับเริ่มมีรีวิวมีอะไรเข้ามาครับเริ่มมีรายได้ผมจะเอารายได้ส่วนตรงนั้นนะครับมาเป็นกองกลางครับไปซื้ออุปกรณ์ซื้อของซื้อทำอาหารแต่ตอนนี้ก็กินฟรีหมดเลยครับตอนนี้ครับไม่มีหารแล้วครับเพราะว่ามีกองกลางเป็นตัวเงินค่ารีวิวเงินอะไรทุกอย่างครับก็มีจดบัญชีไว้วันนี้ซื้ออะไรอะไรเงินเหลือเท่าไหร่ครับ ผมว่าผมภูมิใจในตัวเองอยู่นะครับภูมิใจกับเพื่อนๆทุกคนเพื่อนๆก็ภูมิใจที่ว่าเราทำอาหารเล่นกันมีคนดูมันโอ้ผมว่าสุดยอดเลยครับไม่คิดด้วยครับว่าจะมีคนดูขนาดนี้ครับพอมาถึงวันนี้มันก็ตกใจอยู่ครับมันก็ไม่ได้นานนะครับผมทำประมาณ สามสี่ เดือนเองครับแล้วคนก็ดูเรื่อยๆเรื่อยๆก็ สุดยอดครับช่วยลดค่าอาหารพ่อแม่ไปอีกเพราะว่าเราทำที่หอเราก็เหลือไว้กินคาบอื่นบ้างอย่างเอาเงินมาโรงเรียนก็ลดลงไปครับเอาไปใช้จ่ายตรงส่วนอื่นได้เยอะครับเพื่อนทุกคนประมาณนี้ครับอยากให้ทุกคนแบบว่าชวนเพื่อนชวนอะไรมาลองทำอาหารทานเล่นกันดูนะครับจะได้ enjoy กับเพื่อนว่าเอาซื้ออะไรมากินด้วยกันแบบนี้ครับมันมีความสุขดีนะครับอยู่กับเพื่อนนั่งคุยกันแบบนี้ครับแล้วก็ถ้าคนไหนที่แบบว่าทำอาหารไม่เป็นทำอาหารไม่เก่งก็มาดูพวกผมอย่างเงี้ยครับพาเพื่อนพาอะไรมานั่งกินกันมันเป็นสิ่งที่ว่ามันหาที่ไหนไม่ได้ครับอีกหน่อยเราจบไปอยู่กับครอบครัวอะไรพวกนี้มันไม่เหมือนเพื่อนนะครับแบบว่าเพื่อนเราอยู่ด้วยกันวัยนี้ครับเนาะก็ตามเพื่อนตามอะไรไปมันก็มีความสุขดีครับ